กลับเข้าสู่ช่วง The Investor ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับครูไก่กนิษฐารอดดำแล้วนะครับ นี่ครับครูไก่ครับ สวัสดีครับครูไก่ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะขอต้อนรับ
คุณแม่สวัสดีค่ะคุณ
Full Time Trader ที่เป็นผู้หญิงนะคะครูไก่เองเนี่ยเป็นนักลงทุนเป็น
อืม
Full Time Trader ด้วยตอนนี้นะคะ
ครับ
จริงๆ ลงทุนมากี่ปีแล้วคะ
ลงทุนมาแปดปีค่ะ
ค่ะ แปดปีที่ว่านี่ลงทุนอะไรมาบ้างคะ
อืม
ลงทุนในยางพาราตลาดญี่ปุ่นค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นหลักแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ commodity ทั่วโลกนะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเริ่มต้นนี่ลงทุน future เลย
ฟิวเจอร์เลยค่ะ
โอ้โหโหดมาก
ค่ะ
ครับ
ก็เนื่องด้วยธุรกิจของที่บ้านด้วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเข้ามาถึงปุ๊บก็จำเป็นที่จะต้องมาลงทุนในส่วนของฟิวเจอร์ก่อน
อืม อ๋อเล่นยาวก็คือพอเข้าตลาดมาปุ๊บก็
ค่ะ
short เลยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลองลองตอนนั้นช่วงช่วงแปดปีที่แล้วลองครับแล้ว
<laughs> ลองค่ะลองลองค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มันจะมีสามสี่ประมาณสี่ปีที่แล้วมั้งใช่ไหมครับ
อืม ค่ะคือที่
ประมาณสัก
ที่ที่
ที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับยางใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาอยู่ในด้านของการบริหารความเสี่ยง
อืม ครับ
นะคะ แต่จริงก็ลงทุนไปเลย
ก็ลงทุนไปเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้ตลาดฟิวเจอร์มาเป็นตัวช่วยในเรื่อง
อืมครับ
ค่ะ
ของการทำธุรกิจของเราด้วยแบบนี้
อืมครับ
ค่ะ
แล้วตอนเข้าไปเล่น future ตอนนั้นได้ได้ใช้หลักการอะไรในการเข้าเข้าเข้าไปเทรดอะครับ
ใช้คือจริงๆเนี่ยก็คือ basic ง่ายๆก็คือทฤษฎี Dow Theory อะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วเริ่มต้นเนี่ยก็เข้ามาศึกษากับชมรมโฉลก
อืมครับ
แล้วทางชมรมโฉลกก็
ครับ
สอนในเรื่องของทฤษฎีดาว
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีเรื่องของ Peak and Trough ซึ่งพัฒนามาจาก
อ่าครับ
Dow Theory แบบนี้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเริ่มมาก็แต่ก็จริงนะมันก็ต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็คือเข้ามาปุ๊บก็ใช้เทคนิคเลยด้าน
ใช่
ค่ะ
กราฟเลยอย่างเดียว
ค่ะ ถูก
แสดง
อืม
ต้อง
ว่านี่รู้จักกราฟเนี่ยรู้จักเทคนิคคือใช้มาแปดปีแล้วเหรอคะ
ครับ
ใช้มาแปดปีแล้ว
อืมมือใหม่ควรเอาอย่างนะครับปกติมือใหม่เข้ามาไม่ค่อยนั่นนะครับ
โอ้โห ค่ะ
friend following อย่างเดียวเพื่อนไปตัวไหนไปตัวนั้นทันทีครับตอนนี้
friend friend ใช่ไหมคะ
friend following ครับ
คือเพื่อนซื้อตัวไหนก็ซื้อตาม
ตามเพื่อนอย่างเดียวใช่ครับนี่
นะคะโอ้อันนี้นี่เป็นความเสี่ยงสูงค่ะพี่แมนสูตรนี้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ
จริงๆแล้วพอครูไก่ได้ลองใช้กราฟแล้วนะคะมาจับจุดกับการลงทุนแล้วเนี่ยถือว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ถือว่าใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าการใช้กราฟเนี่ยสามารถที่จะเทรดสินค้าตัวไหนก็ได้
ค่ะ
ทั่วโลก
ครับ
เราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเฉพาะเจาะจงว่าเราเทรดยางพอมาจับในเรื่องของตัวฟิวเจอร์ทั่วโลกก็จับได้มาจับในส่วนของอ่าหุ้นในเมืองไทยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
อืม
อืมลองผิดลองถูกมาล้มลุกคลุกคลานอยู่กี่ปีครับกว่าจะเข้าที่
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะเขาเป็นคนที่โชคดี
ครับ นะครับ
หลายๆคนบอกทำบุญมาดีค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็คือโดยที่ในทฤษฎีดาวอะค่ะในส่วนที่แบบเราเข้ามาศึกษาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นในช่วงที่เป็นตลาดขาขึ้น
อืม ครับ อืมครับ
ของยางพารา
เป็นเทรนขาขึ้นพอดีเลย
อืมครับ
เป็นเทรนขาขึ้นพอ้ดีเลยแล้วระบบที่เราใช้อะค่ะ
โอ ค่ะ
ก็คือระบบที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นระบบที่เป็น trend following
ค่ะ
ครับ
เข้ามาปุ๊บก็เลยจะ ไม่เคยโดนหนักๆเคยแบบมีคนถามว่าโดนหนักๆเนี่ยยังไงก็บอกว่าจริงๆเนี่ยโดนตามระบบ
อืมครับ ครับ อือฮึครับ
โดนตามระบบคืออาจจะมีดรอดาวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะอย่างนั้นก็รับได้เพราะมันอยู่ในแผนอืมครับ
ก็ ใช่เขาคืออยู่ในแผนเพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บก็คือด้วยความโชคดี
ครับ
ข้อแรกก็คือเข้ามาปุ๊บตลาดเป็นขาขึ้น
ครับ
ข้อที่สองเข้ามาแล้วก็เข้ามาศึกษาก่อนเลย
อืมครับ
ค่ะ
คือศึกษาพร้อมด้วยเทรดไปด้วยก่อนเลย
อืม ครับ เนี่ยครับ สิ่งที่มือใหม่ควรเอาอย่างหนึ่งต้องอะไรครับ ต้องรู้เทคนิคสองคือต้องต้องมีดวง
ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใช้เทคนิคอย่างเดียวก็ช่วยได้ครับ
เมื่อกี้ครูไก่บอกว่า trend following ไม่ใช่
ใช่ ค่ะ
friend following นะ
อ่าครับอืม
ใช่อันนี้ trend following นะคะไม่ใช่
ครับ
friend following ค่ะ
อืมครับอืม
เคย friend following บ้างไหมคะ
คือส่วนมากเนี่ยก็จะด้วยความที่มีมีหลายๆห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
มีก๊วน
ก็จะเห็น
มีก๊วนลงทุนแบบนี้นะคะ
มีก๊วนลงทุน ก็จะเห็นแบบคนเขาก็บอกตัวหุ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
วิธีแรกเขาบอกมาปุ๊บเราเปิดกราฟก่อนเลย
ค่ะ
มันคือเทรนไหนเป็นขาขึ้นหรือขา
เทรน
อืม
ลง
อ่
ครับอืม
อ่
ครั
า
า
บ
อยู่ใน wave ไหน
อืม ครับ
ค่ะ
คือถ้าเพื่อน friend following บอกมา
ครับ
เป็น wave ห้าก็
อ่าส่วนใหญ่
อ่าไม่เป็นไรค่ะดอยนั้นหนาวจังไม่เอาค่ะ
<laughs> ครับ อ่าครับอืม
ค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนบอกมาเป็นต้นของ
ครับ
wave ต้นกำลังขึ้นเป็นต้น
ครับ
ค่ะ
ของ wave สามอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือเราก็เข้า
ค่ะ แสดงว่าก็ย้อนกลับมาที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธประจำกายก่อนนะคะก็คือจะต้อง
อืม ครับก่อนเข้าตลาด
มีมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการดูหุ้นของตัวเอง
ใครจะแก่งบก็แก่ไป ใครจะแก่กราฟก็แก่ไปครับ
ใช่ใช่ คือจะต้องมีเครื่องมือของตัวเองไม่ใช่ว่า friend following ก็คือพอเพื่อนบอกปุ๊บเนี่ยแหมซื้อเลยเนี่ยก็อาจจะดอยได้
ก็ตามเพื่อนตอนตอนนี้เป็นแบบนั้นใช่ครับ
ถูกต้อง
นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ทีนี้
มีมีห้องไลน์อยู่กี่ห้องครับเนี่ย
หกสิบค่ะ
หกสิบห้องดูดูแลกันยังไงครับเนี่ย
ใช่ ก็ที่
ไม่ดูแลดูแลแค่สองห้อง
ดูดูแลจริงๆแค่สี่ห้องค่ะ
ใช่ สี่ห้องอ๋อ
ค่ะ
ก็จะเป็นห้องยางสองห้อง
ครับ ครับ
แล้วอีกสองห้องก็คือห้องของ Super Trader ที่แบบ
อืมครับ
ค่ะ
อ่านจริงๆที่เหลือก็
อืมครับ
ค่ะ
<laughs> ครับก็ก็อ่าครับ
ก็ก็
มีประโยชน์ไหมครับ การมีห้องไลน์เยอะๆอย่างเงี้ยครับ เอาจริงๆ
เอาจริงๆ
มีไหม
เกรงใจคนคนที่เชิญมากกว่าค่ะ
มัน อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือเขาก็ตั้งใจเชิญเราแบบนี้ค่ะ
อืม แล้วมันจะมีข่าวอะไรให้เรารู้ไหมในห้องไลน์นั้น แล้วเราไม่มีประโยชน์เหรอ
ก็มี
มีใช่ไหม
มีค่ะก็จะมี
อืมอืมครับ
อันนี้แอบบอกนิดนึงมีห้องคุณหมวยที่มีประโยชน์มากเพราะว่าจะมีข่าวเพราะว่าโดยโดยปกติเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
เพิ่งจะเข้ามาศึกษาในเรื่องของหุ้นไทยอะค่ะเซ็ต
ครับ ครับ
ก็ประมาณตั้งแต่เป็นโค้ชของ Super Trader
อืม
ก็
ค่ะ
ครับ
ประมาณประมาณห้าเดือน ห้าหกเดือน
อืมครับ
อืม
แล้วมาจับจริงๆก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยไม่มีไม่มีเรื่องข่าวเรื่องอะไรประมาณนี้เลยนะคะไม่
ค่ะ
อืมครับ
ไม่รู้อะไรเลยก็เลยแบบเอ้ย
อืม
รู้ข่าวบ้างก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณหมวยที่เชิญนะคะ
ก็จะได้เอามาแกะกันอีกทีนึงใช่ไหมครับว่าอยู่เว็บไหนอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะฟังจากข่าวหรือว่าฟังจากเพื่อนหรือฟังจากใครก็ตามที่ต้องทำการบ้านต่อด้วย
เพราะว่า ถูกต้องค่ะเพราะว่า
นะคะ
อืม
หุ้นจะขึ้นจะลง
ค่ะ
มันจะต้องมีอะไรเข้ามา support
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือ volume ที่เข้ามา support แล้วใน
ครับ
อ๋อ
ส่วนของ volume เนี่ยเราจะรู้ว่า volume มันจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยบางทีเราก็ดูจากข่าวอะค่ะ
อืมใช่
ค่ะ
ดูข่าวพอดูข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าเฮ้ยตัวนี้ข่าวมา
ใช่
ค่ะ
อืมครับ
ข่าวมาเราไปเปิดกราฟถ้ามันเป็น wave ห้าแล้วเราก็ไม่เข้าแต่
ค่ะ
อืมครับ
ถ้าเป็นต้นสามเราก็สามารถที่จะเข้าได้
ค่ะอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะงงนะคะต้นสามต้นห้าเอ๊ะมันคืออะไรยังไงอธิบายกฎเกณฑ์นี้คร่าวๆให้คุณผู้ชมได้รู้จักนิดนึงนะคะ
อืมครับ ครับ ครับ คร่าวๆครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในในเรื่องของ Elliott Wave นะคะ
ค่ะ
ครับ
Elliott Wave เนี่ยก็จะมีเป็นจริงๆคือต่อยอดมาจาก Dow Theory อีกทีหนึ่งแล้วกฎสำคัญของของ
ครับ
wave เนี่ยก็จะมีอยู่คือต้องบอกว่า wave เนี่ยจะมีขาขึ้นก็คือหนึ่ง
อืมครับ
หนึ่ง สาม ห้า
อ๋อครับ
คือถ้าเป็น up trend เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น wave wave หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืมครับครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น downtrend ก็จะเป็น A B C
อืมครับก็คือเป็น cycle ของมันขึ้นห้าแล้วก็ลง
ใช่ขึ้นห้าแล้วก็ลง A B C แบบนี้ค่ะ
A B C อ๋อโอเคครับ
อืม
ครับ
แล้วส่วนที่เป็นการขึ้นในขึ้นก็จะมีย่อ
อืมครับ
ตรงจุดที่เป็นขาขึ้นก็คือจะเป็น wave หนึ่ง
ครับ
wave สามแล้วก็ wave ห้า
อืมใช่ครับ
ส่วนที่เป็นย่อก็คือ wave สองกับ wave สี่
อืมครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แล้วตัวที่ขึ้นแรงที่สุดเนี่ยก็คือ wave สามเพราะ wave
อืม
ครับ
ห้าเนี่ยจะเป็น wave ที่เป็นปลาย wave มันจะลงละ
ค่ะ
มันก็แรงแหละแต่ว่ามันเตรียมตัวจะลงไงอ่าครับ
มัน ใช่มันเตรียมตัวจะลงแล้วเมื่อเรามีความรู้ในเรื่องของ
ค่ะ
wave ตัวนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเลือกหุ้นคือ
ครับ
trend following
ค่ะ
อ่าครับ
มาหรือทุกอย่างมาเนี่ยเราก็
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะเลือกหุ้นในการเข้าได้แบบนี้ค่ะ
อืมครับ
อืมแล้วส่วนตัวครูไก่เองมีสไตล์การเลือกหุ้นยังไงมีเทคนิควิธีการเลือกยังไงคือดูจากกราฟดูจากข่าวดูจากงบหรือว่าดูยังไงคะ
ครับ
ต้องบอกว่าในตัวพอร์ตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือพอร์ตที่เป็นพอร์ตมันจะแบ่งออกเป็นสองพอร์ต
ค่ะ
จะเป็นพอร์ตที่เป็น
ครับ
run trend คือแบบพอร์ตยาว
อืมครับ
ค่ะ
กับพอร์ตสั้น
ครับ
คือพอร์ตยาวเนี่ยก็จะเป็นหุ้นดี
อืมครับ
หุ้นดีคือหุ้นพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็อยู่ใน
ค่ะ
wave สามกำลังขึ้น wave สาม
อืมครับ
พอร์ตสั้นก็คือสนุกตามเพื่อนๆ
อืมครับ
ค่ะ
ก็คือเล่นหุ้นซิ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ wave สามเหมือนกันเพราะว่าอยากจะลิงเหมือนเหมือนเพื่อน
ค่ะ
อืม
เหมือนเพื่อนๆบ้างก็เลยแบบ
ค่ะ
อยากลิ่งอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คืออารมณ์แบบประมาณอยากลิ่งเหมือนเขาบ้างก็เลย
ครับ
เล่นหุ้นลิ่งกับเขาด้วยนิดนึงอะไรอย่าง
ครับ แล้วแล้วใช้
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
time frame อะไรครับสำหรับหุ้นดีอะนะ ที่บอกว่า wave สามนี่คือใช้ time frame เท่าไหร่ครับ time frame
ใช้ time frame daily chart ค่ะ
เป็น daily time frame ก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือ day ก็คือหนึ่งวันหนึ่งแท่งเทียนนั่นเองมันก็จะค่อยๆเรียงตัวไป
ค่ะ ทีนี้ถ้างั้นมาดูกันทีละพอร์ตแล้วกันนะคะ
ครับ
มาพอร์ตพอร์ตในฝั่งของการลงทุนพื้นฐานกันบ้าง
ค่ะ
วิธีการเลือกหุ้นคือเลือกยังไงคะ ดูกราฟก่อน ดูข่าวก่อน หรือเลือกจากงบหรือจากอะไรคะ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างพอร์ตดีเนี่ยก็คือจะดูในส่วนของคือจริงๆมีตัวช่วยนิดนึงก็คือมี
ค่ะ
wave ของจิตตาค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
จิตตะเนี่ยเขาก็จะแบบ ง่ายก็คือเราสามารถที่จะใส่ชื่อหุ้นแล้วก็ดูถ้า
อืม
ครับ
สกอร์เนี่ยจิตตะสกอร์มากกว่าห้าเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็คือจะเป็น หุ้นที่ดี
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เข้าไปดูงบของเขานิดนึงเขาก็จะมีสรุปงบไว้ให้ว่า
อืมครับ
อ่าดูงบก่อนนะคุณผู้ชมคะค่ะ
หุ้นตัวนี้เป็น ใช่ค่ะเติบโตหรือว่าเป็นสไตล์ไหน
ค่ะ
อืม
ก็เราก็เอามาเทียบกับความรู้ที่เรามีอยู่ในในเรื่องของ หุ้นหกประเภทของปีเตอร์ลินแบบนี้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะแสดงว่าหกประเภทนี้ชอบประเภทไหนมากที่สุดคะเวลาครูไก่เลือก
ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
จะชอบหุ้นเติบโตค่ะ
ค่ะ ชอบ
อืมครับ
เพราะ
ลงทุนหุ้นเติบโต
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ โดยดูงบก่อน
ดูงบ
ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะพอสแกนมาได้เป็นหุ้นเติบโตดูงบแล้ว
ก่อน
งบดีกำไรดียังไงต่อคะ
ก็ดูว่ามันกำลังจะขึ้น wave สามไหม
คือมาดูกราฟใช่
ครับ
ใช่แล้วก็มาเช็คดูกราฟอีกทีหนึ่ง
ไหมคะ ค่ะ
ครับ
พอเป็นหุ้นที่กำลังจะเบรกขึ้น wave สามก็คือเข้าซื้อแล้วก็ถือใช้ Daily Chart
ค่ะ
อืมครับ
run trend ตามไป
จุดซื้อจุดขายนะคะสำหรับหุ้นพื้นฐานดีดู
อืม
ก็จุดซื้อก็คือ break break high ก็คือเบรกเป็นทำ
ค่ะ
wave สาม
ครับ
อืม
ค่ะ
เบรกที่ยอดหนึ่งที่มันทำราคาดีไว้ที่สุดแล้วเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ารอบที่แล้วที่มันทำดีไว้ที่สุดพอมันย่อมาปุ๊บพอเบรกตรงนี้ปุ๊บก็ค่อยเข้าตามครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วจุด
แล้วจุดขายครับ
exit เนี่ยก็คือจะตามคือจริงๆก็คือ wave ห้า
ครับ
ก็คือจุด wave ห้าเราก็จะเห็น
ค่ะ
bearish convergence ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะพอเห็น bearish convergence ปุ๊บเนี่ย
ครับ
signal ในใน Dow Theory เนี่ย
ครับ
ก็จะให้สัญญาณออก
อืมครับ
ก็คือออกตามนั้น
อืมครับ
ก็คือ พื้นฐานนี้คือง่ายๆไม่ไม่ใช้อะไรเยอะเลยค่ะ
ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาตัวราคากับตัว indicator ขัดแย้งกัน
ค่ะ
ราคาขึ้น indicator ไม่ยอมขึ้น อันนี้ก็แปลว่า bearish divergence ก็รอให้กราฟมัน
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนทรง เช่นทำ lower low อะไรพวกนี้
ถูกต้อง
อ๋อครับอืม
ค่ะอืม
แล้ว
แล้วอย่างนี้เองนะคะ ก็ดู volume ได้ไหมคะสำหรับพอร์ตของการลงทุน
พอร์ตพื้นฐานใช่ไหมคะ
พอร์ตพื้นฐานไม่ค่อยดูหรือเปล่าคะ
ครับ
พอร์ตพื้นฐานไม่ค่อยดูค่ะ
ไม่ค่อยดูนะคะอ่ะทีนี้มามาอีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตซิ่งซิ่งกันบ้าง
ใช่ค่ะ อีกพอร์ตหนึ่ง
เทคนิคในการดูก็ต้องแตกต่าง
อ่าครับ
แตกต่างเลยค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนครับ
แชร์คุณผู้ชมฟังนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมเองก็อยากจะมีวิธีการคัดกรอง
<laughs> อัดเดี๋ยว หากระดาษมาจดก่อน <laughs> ครับ
วิธีการคัดกรองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าทั้งสองพอร์ตเนี่ยคือควรจะมีวิธีการลงทุนที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะไก่ลงทุนยังไงคะ
ก็ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
หุ้นซิ่งเนี่ย ทริคง่ายๆของหุ้นซิ่งก็เหมือนกันก็คือ
ครับ
หุ้นซิ่งจะเป็นหุ้น wave สามแต่
ค่ะ
ครับ
ต้องเป็นหุ้นตัวเล็ก
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่มันจะไม่ลิ่ง
ค่ะ
ครับ
อ่าถ้าจะลิ่งก็คือจะต้อง
คำว่าเล็กกับใหญ่เราดูจากอะไรคะ Market Cap ดู จากอะไรคะ
Market Cap ค่ะ
Market Cap ต้องประมาณไหนยังไงคะ
ครับ
ก็คือต้องเป็นคือจริงๆอ่ะประมาณน้อยกว่าประมาณหนึ่งร้อยอ่ะน้อยกว่าร้อยล้านนี่ก็คือแบบ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วพอเราดูตัว Market Cap แล้วใช่ไหมคะก็ไปดู free float ที่เหลืออยู่ในตลาดว่าเหลือ
อืม
ค่ะ
อยู่เท่าไหร่เพราะจริงๆเขาก็จะมีส่วนของเจ้าของส่วนของ
ครับ
ค่ะ
พวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นยังไงคะ free float มาก กับ free float น้อยมันมีผลยังไงคะ
Free float ควร
ก็คือถ้าเป็นคือหุ้นบางตัวถ้าสมมุติว่ามี
ค่ะ
free float
ครับ
น้อยๆมากๆ
ค่ะคือสภาพคล่องที่ผู้ถือหุ้นรายย่อยถือนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วน้อยๆมากๆเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บเราเป็นเจ้าถ้าเรา
ค่ะ
อืมครับ
ใส่เงินไปเยอะเนี่ยเราก็เป็นเจ้าแต่คือ
ค่ะ
ครับ
เราบอกว่าพอร์ตเนี้ยเราต้องการที่จะแบบเล่นสนุกกับคนอื่นแบบประมาณ
อืมครับ
ค่ะ
เฮ้ยเขาเขาได้หุ้นลิงกันเราอยากได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็คือเทรดน้อยๆคือ
ค่ะ
ครับ
คือหนึ่งหนึ่งตัวห้ามเกินหนึ่งล้าน
อืมครับ
ค่ะอืม
เอ่อเพราะว่าถ้า
หนึ่งตัวห้ามเกินอะไรนะครับ
ห้ามเกินหนึ่งล้านบาทค่ะเพราะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ถ้าเกินแล้วจะมีปัญหา
ครับ อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะเป็นไปเป็นเจ้าแทนเขา
อ๋อ ครับ อะฮะครับ
อืมแล้วจริงๆคือ
แบบนี้ค่ะ
อืม
ต้องมี free float
เราเกาะเขาไปนิดนึง
มี free float น้อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า free float ต้องน้อยๆก็ได้ค่ะแต่คือตัว
ค่ะ
free float คือเพื่อที่จะมาเช็คตัวเราไงค่ะว่า
ครับ
อืม
เราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการเทรด
ค่ะ
ครับ
หุ้นตัวนี้แบบนี้ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเอ๊ะพอ
อืมครับ
free float น้อยๆแสดงว่าหุ้นเนี่ยอาจจะอยู่ในอยู่ในกลุ่มของผู้ถือหุ้นใหญ่
อยู่ใน อืมครับ
แบบ
ใช่
อย่างงี้จะลากยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นี้เนี่ยเวลาเวลา เวลาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันก็อาจจะอยู่กับที่ผู้ถือหุ้นหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือคืออยู่กับผู้ถือหุ้นนะคะแต่เราขอเกาะเขาไปด้วยแบบประมาณขอมี
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ทีนี้
ส่วนร่วมไปนิด
ครับ
วิธีการดูนะคะดูอะไรอีกนอกจาก
นึง
Market Cap น้อยถ้า Market Cap น้อยนี่ก็คือมีความเป็นไปได้ว่าหุ้นจะเบาหน่อย
ครับ
ถูกค่ะ
นะคะทีนี้ Market Cap ดูแล้ว Market Cap น้อยมีเยอะเลยอะค่ะครูไก่เลือกยังไงอะคะ
อาครับ ครับ
คือ volume หรืออะไรยังไงดูไหมคะ
ดูค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสำคัญเวลาหุ้นจะขึ้นคือสำคัญ volume จะต้องมาด้วย
ค่ะ volume มานี่เป็นยังไงคะมันจะต้องมากกว่าเดิมน้อยกว่าเดิมยังไงคะ
อืมครับ
คือจริงๆจะต้องบอกว่าไก่อาจจะมีสูตรสแกนก็คือ
ค่ะ
ครับ
ในสูตรเนี่ยก็จะสแกนในส่วนของ volume
ค่ะ
ก็คือ volume ที่ที่มากกว่าสิบค่าเฉลี่ยของ volume สิบสามวัน
อืมครับ
ค่ะ
แล้วพอตัวที่จะเทรดเนี่ยมันจะมี volume ที่แบบเข้ามาสามวันที่ผ่านมา
อืมครับ
ค่ะ
volume ที่เข้ามาตรงจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดที่กำลังจะเบรกแล้วเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เขาสะสมมาเยอะแล้ว
เก็บมานานแล้วอาครับ
เก็บมานานแล้วพอเก็บมานานแล้วใกล้ๆจะเบรกเนี่ย volume สามวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มมา
ครับ อืม ครับ
พอเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูว่าโอเค volume มาแล้วแล้วถ้าไปดูทรงกราฟเนี่ยก็คือจะเรียบเรียบอยู่ข้างล่างก็คือทำ wave หนึ่งลงสองมานาน
อืมครับ
ค่ะ
wave หนึ่งลงสองมานานแล้วกำลังจะเบรกขึ้น wave สาม
อืมครับ
ค่ะ
อันนี้คือประเภทของหุ้นลิง
อืม
อืม
แล้วที่แบบเขาได้หุ้นลิงกัน
ครับ
หลายวันแบบนี้ค่ะหลายวันติดติดกันก็คือจะเป็นหุ้นประเภทนี้ก็คือหุ้นที่
ครับ ครับ อืม
เบาแล้วก็หุ้นที่ อยู่ในเว็บสามแต่ว่าเป็นหุ้น
อ๋อครับ
ค่ะ
ตัวเล็ก
ครับ
ข้อ
ค่ะ
อยู่อยู่ที่ราคาไหมครับอยู่ที่ราคาหุ้นด้วยไหมครับ
ควรค่ะ
อยู่ที่ราคาด้วยไหม
ห้ามเกินกี่บาทอะไรอย่างนี้แต่ราคาหุ้น
คือราคาส่วนมากจะไม่ค่อยเกินไม่ค่อยเกินห้าบาทอ่ะ
ไม่ห้าบาท
ค่ะ
<laughs> ครับ
ใช่
อ่าครับ
ไม่ค่อยเกินห้า
อืม
นี่
บาท
เล่นหุ้นแบบนี้นี่ต้องมีข้อระมัดระวังอะไรบ้างคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าต้องคือความ
ครับ ครับ ครับ
high risk high return นะคะ
แนะนำกันได้นะ
ถูก
แหมความ
ครับแต่ว่าแต่
ต้องค่ะ
เสี่ยง
ว่าต้องรับความเสี่ยงกันเอาเอง
ใช
ค่ะ
นะครับ
่ค่ะ
ใช่ค่ะข้อควรระมัดระวังของการเล่นหุ้นซิ่งประเภทนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อ่ากำไรแล้วออกก่อนค่ะ
กำไรเราออกก่อนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในส่วน
อืมจะ วี ไอ ไม่ได้
คือคือประมาณว่าถ้าถือยาวอ่ะอาจจะแบบไปนั่งถัก
ครับ
knitting บนดอย
<laughs> ครับ อ่าฮะ
แบบดอยนั้นหนาวจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเป็นหุ้นประเภทนี้ค่ะ
ค่ะ
หุ้นประเภทนี้
ครับ
ขอบอกเลยว่าตีฟิโบแล้วก็ออกเป้า
อืมครับอ่าฮะครับ
ค่ะ
คือ
ฟิโบนัชชีนะคุณผู้ชม
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
คือวัดเป้า
วัดเป้าแล้วก็ออกวัดเป้าแล้วก็ออก
ค่ะ
เลือกเอาเลยจะออกที่แนวต้านไหน
หรือว่าจะออกที่ใจก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
คือแบบว่าทนกำไรไม่ได้แล้วกำไรแค่นี้จะขอออกก็ก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เหงื่อออก
เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะ
เหงื่อออกก็ออกเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
อืมครับเอ๊ะนี่ตกลงชื่อครูไก่คณิษฐาลอดดอย
ค่ะ
ลอดดอยหรือลอดดำลอดดำโอเคอ๋อ
รอดดำค่ะรอดดำ
แต่ก็รอดดอยด้วยเหมือนกัน
นี่ไปไปมานี่เราสัมภาษณ์เป็นหุ้นซิ่งมาแล้วนะครับเนี่ย
ใช
ค่ะครูไก่
<laughs> อื่มครับ
ค่ะ
เองเนี่ยเทรดทั้งฟิวเจอร์เทรดทั้งโภคภัณฑ์ต่างๆแล้วก็หุ้นด้วยนะคะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
และมีการปรับตัวยังไงบ้างเผื่อว่าแชร์คุณผู้ชมได้นำไปประยุกต์ใช้ค่ะ
อืม โอเคค่ะคือจะบอกว่าฟิวเจอร์ที่เทรดเนี่ยเป็นสินค้าตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเลือก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของหุ้นเนี่ยมันจะมีหลายตัว
ค่ะ
ครับ
แล้วเราต้องเลือกแล้วอย่างตัวในส่วนฝั่งฟิวเจอร์เนี่ยเทคนิคอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
คือเทคนิคอย่างเดียวจะต้องแม่นแล้วก็เป๊ะในเรื่องของเทคนิค
อืมครับ
ค่ะ
ไม่เรื่องอื่นคือไม่ต้องในเรื่องของแบบประมาณว่าดู พื้นฐานดูพวกนี้ไม่ต้องดู
อืมครับ
ค่ะ
คือเทคนิคอย่างเดียวจบ
อืม
แต่พอในส่วนของทั้งหุ้นพื้นฐานแล้วก็ทั้งในส่วนของ
หุ้นซิ่ง
หุ้นหุ้นซิ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็น ต้องดูทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ก็คือทั้งเพราะว่าหุ้นมันมีเยอะไงคะ
ครับ
พื้นฐานก็ต้องดูหุ้นดูพื้นฐานดูนู่นดูนี่ดูวอลลุ่มเข้าแบบนี้ค่ะ
อืมครับ
ก็ทำการบ้านมาก
น้
ต้องทำการบ้านมากขึ้น
ขึ้น ค่ะ
ำครับ
แล้วในส่วนของหุ้นลิงนี่หุ้นซิ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบ
ค่ะ
ต้องดูเยอะกว่าพื้นฐานอีก
เอาไว้เล่นสนุกสนุกอืมครับ
ก็อาจจะต้องมีวินัยด้วยอะไรแบบนี้ใช่
ใช่มี
อืมครับ
ไหมคะ
มีวินัยเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเรื่อง
ให้ให้น้ำหนักพอร์ตไปทางฟิวเจอร์หรือทางตัวหุ้นในตลาดมากกว่ากันครับ
อ่าฟิวเจอร์ค่ะ
ฟิวเจอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเน้นเรื่องฟิวเจอร์ของยาง
อย่างใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่เรื่องของจิตวิทยาในการบริหารการลงทุนกับการบริหารวินัยการลงทุนส่วนตัวครูไก่มีแนวทางยังไงบ้างคะ
ในส่วนของจิตวิทยาจิตวิทยาของตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นในในส่วนของ คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าเราวาง เอ็ม เอ็ม ไว้ดี
Money Management นะคะ
ใช่เราวาง Money Management ไว้ดีเนี่ย ในเรื่องของเราเราจะไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องจิตวิทยามันจะไม่เสีย แต่ถ้าเราวาง เอ็ม เอ็ม ไม่ดีเนี่ย
ครับ
คือมันจะเสียหมด
ครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆ ถ้าคนที่เทรดฟิวเจอร์มาเนี่ย จะรู้เลยว่า
ครับ
Money Management น่ะสำคัญมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าวางไว้ไม่ดี
ครับ
กินถึงโฉนด
อืม
ครับ
ก็คือเพราะว่า ฟิวเจอร์มันจะมี leverage ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้ว leverage ที่ในส่วนของฟิวเจอร์เนี่ย
ครับ
ถ้าเราวางไว้ไม่ดีเอาเอาเปรียบเทียบง่ายๆ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ใครมาให้สัมภาษณ์แล้วเล่าให้ฟังอย่างว่า
ครับ
leverage คืออะไร
ครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบง่ายๆ leverage เช่นเราซื้อของในมูลค่าหนึ่งล้าน
ครับ ครับ
แต่เราใช้เงินแค่หนึ่งแสน
ครับ
ในการซื้อของชิ้นนั้น
ครับ
เวลาเรากำไร เราอาจจะกำไรได้เยอะไปจนถึงหนึ่งล้านได้
อืมครับ ครับ
จากเงินหนึ่งแสนนะคะ
ค่ะ
ครับ
เวลาขาดทุนเราก็ขาดทุนไปถึงหนึ่งล้านได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
ถ้าสินค้าตัวนั้นมันหมดไปก็คือขาดทุนได้เท่านั้นเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับดังนั้นเมื่อพอวางจำวางเงินไว้ไม่ดีปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกึ่งกึ่ง overtrade
ความเสี่ยง
ใช่
ทำให้
ค่ะ
อ่า
เราคุมจิตใจตัวเองไม่อยู่เวลาที่โดนกินลงมาอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ ใช
ค่ะ
อ๋อค่รับอืม
ค่ะ
ต้องโดนกับตัวเองค่ะถึงจะรู้
<laughs> ต้องโดนกลับไปครับ
ใช
นะเพราะ
ตอนนี้ยังไม่
่ค่ะ
ฉะนั้นจริงๆแล้วจิตวิทยาสำคัญของครูไก่เลยก็คือเรื่องของ
อิน ครับ
money management นั่นเองบริหารหน้าตักให้ดี
ถูกต้อง
บริหารความเสี่ยงกับการลงทุนให้ดี
ครับ
ใช
ครับ
นะคะ สุดท้ายค่ะ
่ค่ะ
มีคำแนะนำทิ้งท้ายสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเป็น
นักลงทุน
full time trader รอจะเดินรอยตามครูไก่บ้างไหมคะ
ครับ
สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้ทุกคนที่เข้ามาลงทุนค่ะ ให้เข้ามาศึกษาก่อน
ครับ
คือเรียนก่อน จะเรียนที่ไหนก็ได้
ครับ
เรียนตามโบรกที่แบบเขาให้เรียนฟรีก็ได้ เรียนที่ไหนก็ได้ ขอให้ศึกษาก่อน ถ้าไม่ศึกษาก่อน แนะนำว่าอย่าเข้ามาเลยเพราะว่าคือเวลาคุณพอร์ตเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราในในฐานะที่แบบ
ครับ ครับ
คือเคยเห็นคนพอร์ตเสียหายเยอะนะคะ
ครับ
จะรู้สึกเสียใจมากที่แบบ
ครับ
เขาเขาเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
ก็เลยเน้นย้ำขอให้ศึกษาก่อน
ครับ
ก่อนเข้า
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับอืม
ก็ต้องศึกษาก่อนนะคะพี่แมนไปศึกษากับพี่แมนก็ได้นะ
ใช่ครับ
ใช่ศึกษากับพี่แมนก็ได้
ครับ หนังสือครูไก่ก็ได้อ่า
เออครูไก่เองก็มีหนังสือ
ค่ะ
เห็นเห็นว่ามีหนังสือด้วย
ด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะคะนี่ค่ะชีวิต
ค่ะ
อืมครับ
ของผู้ทำเทรดเดอร์นะคะลงทุนมา
ครับ
แปด ปีก็ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยสิ่งสำคัญคือต้องบริหารจัดการหน้าตักให้ดีนะคะควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆที่เราได้
ถูกต้อง
ครับ
วันนี้นะคะนี่ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณแมน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าเสียดายนะคะพี่แมนหมดเวลาอีกแล้วค่ะพี่แมนคะ
ครับ แม่เหมือนเร็วเลยเนอะ
ค่ะ
ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราสามคนและทีมงานจะลากันไปเลยนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมหมุนมาที่
ครับ
Nation ที วี อีกครั้งพบกับ Stop Loss Weekend ในช่วงเวลา สองทุ่มแบบนี้นะคะเราจะ พาคุณผู้ชมนั้นก้าวเข้าสู่ถนนของการลงทุนอย่างมั่นคง และก็มีความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้หมวย Thanawan Panthachot นะคะ และพี่แมนสต็อกแมนเดย์และแขกรับเชิญลากันไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ